18 นิสัยของคนที่เคยเกิดเป็นพญานาค 1. เกลียดคนโกหกหลอกลวง ผิดสัจจะ ไม่รักษาคำพูดเป็นที่สุด 2. เป็นผู้ที่กตัญญูรู้คุณต่อผู้ที่เคยมีบุญคุณ และผู้ที่เคยช่วยเหลือตนเองมาก่อน 3. ชอบความสงบเป็นชีวิตจิตใจ 4. ชอบความสันโดษและมีโลกส่วนตัวสูง เข้าถึงตัวตนได้ยาก ไม่ชอบให้ใครเข้ามาวุ่นวายในชีวิตมากเกินไป 5. เป็นคนที่ใจร้อน ขี้หงุดหงิด ขี้รำคาญ 6. ชอบสถานที่ร่มรื่น อากาศชื้น อากาศเย็นสบาย โล่งปลอดโปร่ง 7. ไม่ชอบความสกปรก ความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย 8. ชอบเครื่องประดับที่มีสีสันแวววาว ของสวยงาม เช่น แก้ว แหวน อัญมณีต่างๆ หรือหินสีสันต่างๆ เป็นต้น 9. เป็นคนขี้เบื่อ ชอบการออกเดินทางท่องเที่ยว ชอบไปยังสถานที่แปลกๆใหม่ๆเสมอ 10. เป็นคนที่ซื่อสัตย์ ไม่ชอบความเจ้าเล่ห์ ไม่ชอบคดโกง หรือเอาเปรียบใคร แม้มีโอกาสก็จะไม่ทำ 11. มักเป็นคนที่ผิดหวังในความรัก มักจะเลือกรักคนผิด จึงมักเลือกที่จะอยู่คนเดียวเป็นส่วนใหญ่ และเป็นคนรักจริงเกลียดจริง 12. ไม่ชอบใช้คำพูดจาประจบสอพอ เป็นคนรักสัจจะ พูดคำไหนคำนั้น 13. ชอบการทำบุญ ชอบการท่องเที่ยว ชอบเข้าวัด จิตใจดีมีเมตตาต่อคนและสัตว์ที่ตกทุกข์ทั่วไป 14. หากผู้ที่เคยเป็นพญานาครักษาศีลห้าได้ครบ ชีวิตจะมีความสุข ความเจริญรุ่งเรืองได้รวดเร็วมาก 15. เป็นคนรักพวกพ้อง รักมิตรสหายที่มีความจริงใจมาก 16. ผู้ที่เคยเกิดเป็นเชื้อสายพญานาค ต้องหมั่นปฏิบัติธรรม เช่น สวดมนต์ ไหว้พระ สร้างโบสถ์ สร้างวัด และเข้าวัดทำบุญบ่อยๆ จึงจะทำให้ชีวิตดีขึ้น จิตใจมีความสงบสุข ร่มเย็นได้มากขึ้น 17 ผู้ที่เคยเกิดเป็นพญานาค จะรักถิ่นที่อยู่อาศัย รักบ้านเกิดเมืองนอนมาก ส่วนใหญ่มักจะอยู่ในแถบทางภาคอีสาน และภาคเหนือของประเทศไทย ตามหลักฐานจารึกไว้ทางประวัติศาสตร์โบราณเก่าแก่ 18 ในยุคกึ่งพุทธกาลนี้ จะมีเหล่าเชื้อสายพญานาคลงมาสร้างสมบุญบารมีมากที่สุด กว่าเหล่าเวไนยสัตว์อื่น เพื่อรอให้ถึงยุคพระอริยศรีเมตไตรยอุบัติขึ้น